อันนี้ อันนี้บ้านเฮาเอิ้นหยังฮึลุง อันซกสีขาวๆนี่ไหม
ใบนาง
สบายนางเนาะเอิ้นคือกันเนาะ กินก้อยเนื้อค่ะมื้อนี้ มาสร้างก้อยเนื้อป้ากับลุงเพิ่นจ้ะ ก้อยแซ่บๆเนาะป้า ก้อยขม อืม เพิ่นเอามาเบิ่งใกล้ๆค่ะพี่น้อง ป้าก้อย ฝนตกขนาด นึกว่าฝนหยุดแล้วยังยังตกอยู่เนาะป้าเนาะ
ค่ะ
นี่ก้อยป้าค่ะ
ผมกินหมดแน่
อืม เบิ่งค่ะใกล้ๆเนาะค่ะ
คือมีแต่คนซื้อจิ้มบ่ค่ะเนี่ย
เบิ่งใกล้ๆ
ลูกเป็น
อืม
เป็น
ซีม
มันมืดเนาะ
เอากันทุกมือ
นี่ค่ะโอ้ย
ตอนเนื้อ
แซ่บแซ่บ
เป็นไหนใส่ชูรสยัง
ยังไม่ใส่ป่ะ
น่าน
อืม
ไม่ใส่ชูรสแต่ว่าแซ่บแล้วบ่
อืม นี่ค่ะเนื้อเนื้อเนื้อสดสดค่ะ แดงอองตองเลยค่ะ
ใส่ชูรส
ต้น